สวัสดีครับ วันนี้ทาง ช้อปดีเวอร์ จะมารีวิวห้องน้ำเคลื่อนที่ให้ดูกันนะครับ มีสามสีครับวันนี้สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีเทานะครับ เรียกว่า สวยงาม ครับ
Not very good with people.
ก็ข้างในก็จะเป็นสุขภัณฑ์แบบ ชักโครกนะครับเดินระบบประปา
If you don't start a conversation, you won't have one.
ไว้ให้เรียบร้อย พร้อมใช้ครับ มีอ่างล้างมือ มีกระจก มีก๊อกน้ำ มีฝักบัวอาบน้ำครับ มาดูตัวต่อไปครับ สีน้ำเงิน สีแจ่มเลยครับ นี่ข้างในก็มีอุปกรณ์พร้อมใช้ครับ ยกไปตั้งใช้งานได้สะดวกทันทีเลยครับ ถังเก็บของเสียคือตรงตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ เป็นถังเก็บของเสีย อันนี้อ๋ออันนี้ฝาชักโครกนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ยังห่อพร้อมส่งครับ ต่อไปมาดู สีคลาสสิกครับ
Not very good with people.
สียอดนิยมคือสี เทา ครับ
If you don't start a conversation,
นี่ครับเปิดมาก็ดู สะอาดสะอ้านครับ
you won't have
ดูมีสไตล์ครับ
have one.
แล้วแต่คนชอบนะครับ เยี่ยม มากครับ
If you don't start a conversation,
ตามตามผมมาครับ ก็จะไปดูในส่วนของด้านหลังห้องน้ำครับ
conversation,
ว่าเ ขาต่อกันแบบไหน
you won't have one.
ยังไงนะครับ
You won't have one.
ก็เนี่ยฮะ ก็จะมีจุดต่อ อันนี้เป็นจุดต่อน้ำดีเข้าครับ ประปาเข้า อันนั้นน้ำเสีย อันนี้เป็นจุดออกสำหรับสิ่งปฏิกูลเวลาต่อลงถังบำบัดหรือบ่อส้วมคอนกรีตครับ เนี่ยฮะ ง่ายสะดวก ยกไปตั้งใช้ได้ทันทีครับ จบเลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางเพจช้อปดีเวอร์ด้วยครับ
If you don't start a
วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ